พวกเรา
วันนี้เราก็มาถ่าย เอ็ม วี เพลงกากา
วันนี้เป็นชาวร็อกค่ะ
วงเรามันร็อกอยู่แล้ว
วันนี้ไม่ต้องเซอร์ไพรส์เจอผู้กำกับบีว่าเราต้องการความแตกต่าง
ร่วมกับแบบได้
ตลก
ถึงมันจะยากไปหน่อยสำหรับเราอะนะ
ไม่ถนัดเลยอ่ะ
จริงปกติเป็นสาวเรียบร้อยต้องมาทำอะไรแบบนี้
ไม่ถนัด แบบไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาทำอะไรอย่างเงี้ย มันดูแบบเป็นลุคที่แปลกตา แปลกใจและแปลกใหม่ คิดว่าเป็น skill จริง จริงๆ ไม่ตลกเลยปึ้งปึ้งปึ้งค่ะเล่นเป็นโนใหม่
มือไม้ก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนไงให้ภาพมาเล่าเรื่องเลยครับผมทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะทำตัว
ห้องสวยมาก
โอ้ my god วิดีโอ โฟร์ เค มาก
ก็ฝากมือถือรุ่นนี้ด้วยนะคะ Samsung Galaxy เอ ห้าห้า นั่นเอง
เอาตรงว่าความเด็ดของมันเลย เวลาแคปแล้วคมมาก